สวัสดีท่านผู้ฟังรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยทุกท่านครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยสำหรับ รายการห้องเรียนออนแอร์นะครับพบกับวิชาภาษาไทยอาจารย์สันติวัฒน์เช่นเดิมนะครับวันนี้จะมาต่อจากตอนที่แล้วตอนที่แล้วถ้าใครติดตามมาเนี่ยเราจะรู้ว่าเราพูดเรื่องโวหารการเขียนกันใช่ไหมฮะตอนนี้เราจะมาดูตัวอย่างข้อสอบนะฮะเรื่องโวหารการเขียนนะขอเริ่มที่ข้อแรกเลยนะคะข้อแรกถามว่าข้อใดมีลักษณะเป็นพรรณนาโวหารข้อใดมีลักษณะเป็นพรรณนาโวหารย้อนกลับไปหน่อยย้อนกลับไปหน่อยพรรณนาโวหารจุดประสงค์เพื่ออะไรนะคะ จุดประสงค์เพื่อทำให้คนอ่านได้ภาพอารมณ์ความรู้สึกตรงตามจุดประสงค์ของผู้เขียน เพราะฉะนั้นบางครั้งเขาก็พยายามที่จะทำยังไงฮะนำอุปมาโวหารเข้ามาแทรกเพื่อทำให้ภาพอารมณ์หรือความรู้สึกนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นเอาละอ่ะมาดูข้อใดมีลักษณะเป็นพรรณนาโวหารข้อที่หนึ่งบอกว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้ตัดถนนอย่างตะวันตกขึ้นเป็นครั้งแรกในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ พระราชทานนามว่าถนนเจริญกรุง มีตรงไหนที่ต้องการภาพอารมณ์ความรู้สึก หรือเปล่า ข้อที่สองในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทางรัฐบาลและเอกชนได้ร่วมกันตัดถนนหลายสายเพื่อประโยชน์ทั้งการสัญจรและการพาณิชย์ ข้อที่สามเมื่อมีถนนหนทางเพื่อการสัญจรแล้วการสร้างตึกแถวจึงเกิดขึ้นสองฟากถนน ข้อที่สี่ในเวลากลางคืนความสว่างตามท้องถนนมาจากตะเกียงน้ำมัน ซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นไฟแก๊ส และข้อที่ห้ากรุงเทพยามราตรีในยุคที่มีไฟฟ้าใช้สว่างไสวราวกับกลางวันเชื้อเชิญให้ผู้คนออกมาเที่ยวเล่นอย่างสำราญใจอ่ะข้อใดเป็นพรรณนาโวหารข้อไหนกระตุ้นให้เราเห็นภาพนะคะกระตุ้นให้เรามีอารมณ์มีความรู้สึกที่แรงกล้าขึ้นเจอไหมฮะค่อยๆดูมีอยู่ข้อเดียวเป็นคำตอบเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อข้อนี้ตอบข้อห้านะคะ ดูตรงที่ขีดเส้นใต้เนาะนะคะกรุงเทพยามราตรียุคที่เริ่มมีไฟฟ้าใช้สว่างไสวราวกับกลางวันเห็นหรือยังมีอุปมาโวหารแทรกอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบห้า ข้ออื่นๆล่ะเป็นอะไรทำไมมันถึงไม่เป็น พรรณนาโวหารข้ออื่นๆนั้นเป็นแค่ บรรยายโวหาร เพราะอะไรเพราะต้องการเล่าเรื่องเท่านั้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเรื่องโดยรวมนะคะเรื่องโดยรวมของข้อสอบที่ยกมาให้เป็นตัวอย่างนี้จะว่าด้วยเรื่องของการสร้างถนน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะคะแล้วก็พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่กับรัชกาลที่ห้าเนาะเริ่มมีการสร้างถนนแล้วเขาก็เล่าต่อว่าเริ่มมีการสร้างตึกแถวตอนกลางคืนแต่ก่อนเนี่ยใช้ ในเวลากลางคืนเนี่ยแต่ก่อนใช้ตะเกียงน้ำมันต่อมาก็ใช้ไฟแก๊สแต่ปัจจุบันนี้เรามีไฟฟ้าซึ่งไฟฟ้านี้เป็นยังไงฮะสว่างไสวราวกับกลางวันเห็นไหมฮะแล้วก็เชื้อเชิญให้ผู้คนออกมาเที่ยวเล่นอย่างสำราญอ่านะตรงเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนที่เราเรียกว่าเป็นพรรณนาโวหารนั่นเองเพราะว่าทำให้คนอ่านเนี่ยหรือทำให้คนฟังเนี่ยเห็นภาพเกิดภาพขึ้นอย่างชัดเจนนะฮะข้ออื่นเล่าธรรมดาข้อหนึ่งเป็นการเล่าเรื่องเพราะฉะนั้นข้ออื่นก็เป็นบรรยายโวหารเท่านั้นเองนะฮะอ่ะข้อต่อมาข้อความต่อไปนี้ใช้วิธีอธิบายแบบใดอ่ะเราโฟกัสไปที่วิธีอธิบายนะคะ รู้แล้วล่ะว่าข้อความนี้นะฮะข้อความที่จะยกมาให้อ่านเนี้ยมันคืออธิบายโวหารแต่เป็นอธิบายโวหารด้วยวิธีอะไร ย้อนกลับไปย้อนกลับไปอธิบายโวหาร มีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจ สิ้นสงสัย ซึ่งเรามีวิธีการทำได้หลายอย่างมากอย่างที่ครูเคยพูดไปเมื่อเทปที่แล้วนะฮะเรามาดูว่าข้อความนี้ที่ที่เขาบอกว่าเป็นอธิบายโวหารเนี่ยเขาใช้วิธีอะไรล่ะที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจเรื่องได้นะฮะอ่ะเริ่ม Flash Mob เริ่มต้นในประเทศตะวันตก คำนี้มาจากภาษาอังกฤษว่า Flash Mob บางคนก็เรียกว่าม็อบฉับพลัน มักใช้เมื่อเกิดการรวมตัวของกลุ่มคนอย่างเฉียบอย่างฉับพลัน ดำรงอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆแล้วสลายตัวไป เพื่อจุดประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งเช่นในต่างประเทศจัดตั้งเพื่อแสดงออกทางศิลปะ เพื่อแสดงความคิดล้อเลียนเพื่อให้มีผลกระทบต่อความคิดความรู้สึกของผู้พบเห็น ในประเทศไทยปัจจุบันนำคำนี้มาใช้ด้วยจุดประสงค์เชิงพาณิชย์การโฆษณาและการเมืองอ่ะไปดูกลวิธีการอธิบาย เขาบอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้ที่ครูอ่านให้ฟังไปเนี่ยมันใช้การชี้แจงตามลำดับขั้นตอนหรือเปล่า ถ้าใช้การชี้แจงตามลำดับขั้นตอนแปลว่าหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ มันต้องมี process แบบนี้นะฮะจากนี้ไปนี่จากนี่ไปนี่นะฮะเป็นตามลำดับหรือเปล่ามีไหมเมื่อกี้ข้อที่สอง บอกที่มาและก็ใช้ตัวอย่าง มีการบอกที่มาไหม และมีการยกตัวอย่างหรือเปล่า ข้อที่สาม นิยามและบอกแนวทางปฏิบัตินิยามแปลว่าการให้ความหมายคืออันเดียวกันพอพูดถึงคำว่านิยามอ่ะอยากให้นักเรียนนึกถึง เวลาเราเปิดพจนานุกรม มันมีคำศัพท์ยากใช่ไหมคะ คำศัพท์ยากต้องมีการนิยามนิยามคือการแปลความหมายหรือการให้ความหมายก็บอกที่มาอ่ะบอกนิยามเขาบอกว่ามีการบอกบอกความหมายของคำศัพท์และมีการบอกแนวทางปฏิบัติจริงหรือเปล่าไม่รู้เนาะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนะคะข้อที่สี่การกล่าวซ้ำด้วยถ้อยคำที่แปลกออกไป การกล่าวซ้ำด้วยถ้อยคำที่แปลกออกไปแปลว่าอะไรแปลว่า ความหมายเหมือนกันแหละเพียงแต่พูดไม่เหมือนกันเฉยๆ นะคะใช้ถ้อยคำให้มันแปลกแตกต่างออกไปเฉยๆนะคะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นการชี้สาเหตุและผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กันก็จะมีเหตุมีผลผลมาจากเหตุหรือเปล่าอันนี้นะคะก็คือการชี้สาเหตุและก็ผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กันเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้อ่ะเราย้อนกลับไปอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ Flash Mob เริ่มต้นในประเทศตะวันตก คำนี้มาจากภาษาอังกฤษว่า Flash Mob บางคนเรียกว่าม็อบฉับพลันใช่ไหมอันนี้มันบอกอะไรฮะ บอกที่มาใช่ไหมเออ ถ้ามีบอกที่มาก็จะมีอยู่ข้อเดียวคือข้อสองเห็นไหมฮะบอกที่มาและใช้ตัวอย่างลองดูว่ามีการใช้ตัวอย่างไหมคำสำคัญที่สุดเวลาจะยกตัวอย่างคือคำว่าอะไรฮะเช่นมีคำว่าเช่นเห็นไหมฮะเช่นในต่างประเทศจัดตั้งเพื่อแสดงออกทางศิลปะ เพื่อแสดงความคิดล้อเลียนเพื่อให้มีผลกระทบต่อความคิดความรู้สึกของผู้พบเห็นเห็นไหมนี่ไง เจอแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราจึงอยู่ที่ข้อสองนั่นเองนะคะการบอกที่มาและการใช้ตัวอย่าง อันนี้ก็คือวิธีอธิบายเพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจว่า Flash Mob คืออะไร เพื่อให้คนเข้าใจว่า Flash Mob คืออะไร อ่ะข้อที่ต่อมาข้อที่สามข้อใดเป็นบรรยายโวหาร คือโจทย์ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเนาะ เขาถามว่าเป็นบรรยายเป็นพรรณนาใช้วิธีการอธิบายอย่างไรเพราะฉะนั้นโจทย์ของเรื่องโวหารไม่ได้ซับซ้อนความซับซ้อนของเรื่องโวหารความซับซ้อนจนนำไปสู่ความยากเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ ตัว เลือก นักเรียนต้องดูตัวเลือกดีๆนะคะดูตัวเลือกดีๆแล้วย้อนกลับมาฟังสิ่งที่ครูสอนไปว่ามันเข้าลักษณะไหนของโวหารเนาะอ่ะข้อใดเป็นบรรยายโวหารอ่ะย้อนกลับไปบรรยายโวหารจุดประสงค์ เล่าเรื่องคนอ่านต้องรู้เรื่องตั้งแต่ต้นจนจบจับใจความได้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรแค่นั้นเองอ่ะไปดูข้อที่หนึ่ง แสงแดดยามบ่ายลอดทะลุลงมาบนพรมใบสนที่ปกคลุมไปทั่ว ข้อที่สอง ต้นนางพญาเสือโคร่งอวดช่อดอกสีชมพูงามสะพรั่งไปทั้งไหล่เขา ข้อที่สาม ต้นบุกป่ากำลังออกดอก ขณะที่ต้นกล้าเล็กๆกำลังชูแขนยื่นใบออกไป ข้อที่สี่ลูกพุทราป่าร่วงหล่น สีเหลืองอร่ามเต็มพื้นนึกถึงรสเปรี้ยวอมหวานทำให้น้ำลายสอ และข้อที่ห้าลูกพุทราดิบที่ยังไม่ร่วงจากต้นพวกเด็กๆที่วิ่งเล่นกันอยู่หน้าบ้านช่วยกันสอยไปจิ้มพริกกับเกลือกิน อ่ะ บรรยาย เล่าเรื่องเฉยๆไม่ได้ต้องการภาพไม่ต้องการอารมณ์ไม่ต้องการความรู้สึกไม่ต้องขยายภาพมาก เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบอยู่ที่ข้อ ข้ออะไรดีคำตอบของข้อนี้อยู่ที่ข้อห้าค่ะ ลูกพุทราดิบที่ยังไม่ร่วงจากต้นพวกเด็กๆที่วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านช่วยกันสอยไปจิ้มพริกกับเกลือกินอันนี้ก็คือเล่าเฉยๆว่ามีวิธีการจัดการกับลูกพุทราดิบเนี่ยอย่างไร นะฮะมีวิธีการจัดการกับลูกพุทราดิบอย่างไรก็คือพวกเด็กๆที่วิ่งอยู่วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านนี่ก็สอย ไปจิ้มพริกกับเกลือแล้วก็กินกันและทำไมข้ออื่นไม่เป็นบรรยายโวหารล่ะข้ออื่นมันมีความเป็นพรรณนาโวหารเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะคะอ่ะอย่างเช่นข้อหนึ่ง แสงแดดยามบ่าย ลอดทะลุลงมาบนพรมใบสนที่ปกคลุมไปทั่วเห็นคำว่าพรมใบสนไหมคะ พรมใบสนนี่คือเปรียบใบสนเป็นพรม ถ้าจะว่าด้วยเรื่องโวหารภาพพจน์ก็จะเป็นอุปลักษณ์ ถูกไหมฮะอ่ะพรมใบสน ใบสนมันหล่นลงไปพื้นเนาะนะคะแล้วมันก็กลายเป็นพรมที่ คลุมพื้นดินไว้นะคะ ข้อที่สองล่ะ ต้นนางพญาเสือโคร่ง อวดช่อดอกสีชมพูงามสะพรั่งไปทั้งเหล่าไหล่เขา โอ้โหข้อนี้มันมีคำขยายอยู่ตรงนี้ค่ะ อวดช่อดอกสีชมพูงามสะพรั่ง เห็นไหมฮะ สีชมพูไม่ชมพูเฉยๆนะชมพูแล้วก็สวยด้วยสวยแบบไหนสวยสะพรั่ง อ่าเห็นไหมเนี่ยคือมันจะมีคำขยายเพื่อให้ภาพหรืออารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยเข้มข้นชัดเจนยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งที่เราเรียกเรียกว่าพรรณนาโวหาร นึกออกเนาะ ข้อที่สามล่ะมันเป็นพรรณนาที่ตรงไหนหรือมันเป็นโวหารอย่างอื่น ต้นบุกป่ากำลังออกดอกอันนี้ก็เป็นบรรยายธรรมดาขณะที่ต้นกล้าเล็กๆกำลังชูแขนยื่นใบออกไปเห็นไหมคะชูแขนยื่นใบออกไปอะไรที่กำลังทำกิริยานี้อยู่ ต้นบุกป่า ต้นกล้าเล็กๆของบุกป่าเนี่ยนะฮะกำลังชูแขนมาแล้วยื่นใบออกไปโอ้โหต้นไม้ที่ไหนจะชูแขนได้ เห็นไหมฮะอย่างเงี้ย มันก็เป็นลักษณะหนึ่งของพรรณนาโวหารก็คือมันกำลังแตกใบนั่นเอง มันกำลังแตกใบเนาะข้อที่สี่ลูกพุทราป่าร่วงหล่น สีเหลืองอร่ามเต็มพื้นนึกถึงรสเปรี้ยวอมหวานทำให้น้ำลายสอ หาซิ ตรงไหนที่มีจุดขยายแล้วพอขยายมันทำให้กลายเป็นอะไรฮะมันทำให้กลายเป็นพรรณนาโวหารนี่เลยสีเหลืองอร่ามเต็มพื้นคำว่าอร่ามก็ย้อนกลับไปขยายคำว่าสีเหลือง เห็นไหมฮะร่วงเต็มพื้นเลยเป็นสีเหลือง อ่ะ นี่คือพรรณนาโวหารเพราะฉะนั้น เวลามันมาอยู่ใน บริบทของข้อสอบ ไม่ได้เป็นการฝึกฝนการเขียนจริงๆแบบที่ครูสอนไปในคราวที่แล้วเนี่ยเวลามันมาอยู่ในบริบทของข้อสอบเราจะต้องพิจารณาว่ามันจะมีตัวเลือกบางตัว นะฮะที่มีคำขยาย และคำขยายนั้นเนี่ยมัน มันทำให้เกิดอารมณ์ทำให้เกิดความรู้สึกทำให้เกิดภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรือนะคะมันมีการเปรียบเทียบอย่างเช่นคำว่าพรมใบสนที่ครูพูดไปเมื่อกี้หรือมันมีการทำให้สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ทำกริยาอาการเหมือนมนุษย์ก็คือต้นกล้าเนี่ยชูแขนยื่นออกไป ถ้าเป็นในเชิงโวหารภาพพจน์เราจะเรียกว่าบุคคลวัตหรือบุคลาธิฐานซึ่งเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังต่อไปเนาะวันนี้เอาโวหารก่อนอ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงอยู่ที่ข้อห้าตามที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะฮะ ข้อต่อมา อุ้ยถามเหมือนเดิมเลยใช่ไหมฮะข้อความต่อไปนี้ใช้วิธีอธิบายแบบใด เขาก็วนอยู่แถวนี้เนาะคำถามใช่ไหมฮะ ในวัฒนธรรมฝรั่ง มีการใช้ประโยคสั้นๆที่คมคาย แสดงไหวพริบและอารมณ์ขัน เรียกประโยคลักษณะนี้ว่า one liners ซึ่งเนื้อหามักเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นรอบตัว แม้จะเป็นความจริงแต่กลับตรงข้ามกับความคาดหมาย คือมีความขัดแย้งอยู่ในที เช่น ขอให้ชีวิตคุณเหมือนกระดาษชำระ เราก็คงฉุกคิดเนาะ ทำให้ให้ชีวิตฉันเหมือนกระดาษชำระแล้วเขาก็เขียนต่อนะว่า ยาวและมีประโยชน์ บางครั้งผมต้องการสิ่งที่คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะให้ได้ นั่นคือ การที่ไม่มีคุณอยู่ตรงนี้ ดูหักมุมเนาะดูขัดแย้งใช่ไหมฮะแบบนี้แหละฮะเรียกว่า one liners อ่ะเขาถามว่าอ่ะเมื่อกี้เนี้ยข้อความที่ครูอ่านเมื่อกี้เนี้ยเขาใช้กลวิธีการอธิบายตามแบบใด ข้อที่หนึ่งชี้แจงตามลำดับขั้นตอน เป็น process ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไหมนะฮะข้อที่สอง ให้ความหมายพร้อมกับยกตัวอย่าง มีการให้ความหมายไหมว่าสิ่งนี้แปลว่าอะไรและมีการยกตัวอย่างมาว่าเช่นหนึ่ง สอง สามนะฮะข้อที่สามชี้สาเหตุและผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กัน ข้อที่สามชี้สาเหตุและผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กันมีเหตุไหมและมีผลเปล่า ข้อที่สี่กล่าวซ้ำด้วยถ้อยคำที่แปลกออกไป และข้อที่ห้าเปรียบเทียบความเหมือนและความต่าง มีการเปรียบเทียบไหมอ่ะเราก็ย้อนกลับเข้าไปอ่านอีกรอบหนึ่ง ในวัฒนธรรมฝรั่ง มีการใช้ประโยคสั้นๆที่คมคาย แสดงไหวพริบและอารมณ์ขันเรียกประโยคลักษณะนี้ว่า one liners มันกลับกันเนาะ ถ้าเราเอา one liners ขึ้นไปแล้วบอกว่า one liners หมายถึง ประโยคสั้นๆที่คมคายแสดงไหวพริบและอารมณ์ขัน แบบนี้มันจะชัดขึ้นว่ามันคือการนิยามแต่นี้เขานิยามขึ้นก่อนเห็นไหมฮะอันนี้เขาเอานิยามขึ้นก่อนแล้วเขาค่อยบอกว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นนี่คือการนิยามหรือการให้ความหมายนั่นเอง มีตัวอย่างไหมมีสิเช่นขอให้ชีวิตคุณยืนยาวเหมือนกระดาษชำระ ยาวและมีประโยชน์ ตอนแรกเหมือนจะไม่ดีเนาะตอนแรกมันเป็นลบใช่ไหมฮะแต่พอหลังจากคำว่ากระดาษชำระปุ๊บมันเป็นบวกนี่ไง one liners เนื้อหาขัดแย้งกัน นะคะ ในขณะที่ตัวอย่างที่สองบอกว่าบางครั้งผมก็ต้องการสิ่งที่คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะให้ได้ เหมือนจะบวก แต่ประโยคที่ตามมาน่ะลบเห็นไหมเขาบอกว่าอะไรนั่นคือการที่ไม่มีคุณอยู่ตรงนี้คือเขาไม่ต้องการเราอะนึกออกปะเออคุณว่าน่ารักดีเหมือนกันนะน่าสนใจดีเหมือนกันไอ้ one liners เนี่ยแต่มันคือการหักมุมการหักมุมเพราะฉะนั้นเราเจอแล้วนะฮะวิธีการเขียนของเขาก็คือหนึ่งเขาให้ความหมาย สอง เป็นยังไงฮะเขาให้ตัวอย่างเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงอยู่ที่ข้อสองนั่นเอง คำตอบของข้อนี้จึงอยู่ที่ข้อสองนั่นเองโอเคเนาะข้อความต่อไปนี้ส่วนใดมีลักษณะเป็นบรรยายโวหารข้อความต่อไปนี้ส่วนใดมีลักษณะเป็นบรรยายโวหาร มีอยู่ห้าส่วนนะคะส่วนที่หนึ่ง พนักงานนำหม้อข้าวและชามและอาหารชามแรกวางลงกลางโต๊ะ เป็นบรรยายไหม ข้อที่สองต้มโคล้งอวดสีส้มอมน้ำตาลของพริกแห้ง ตัดกับสีเขียวสดของใบมะกรูดที่ลอยเต็มชาม นี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามปลากรอบเป็นชิ้นพอดีคำแทรกอยู่ทั่วไปในชามส่งกลิ่นเย้ายวนใจ ข้อที่สี่น้ำแกงหอมกรุ่นขึ้นมาเตะจมูกจนทำให้น้ำลายสอ และข้อที่ห้ารสชาติเปรี้ยวเค็มกลมกล่อมกำลังดีประสานกับรสเผ็ดพอใช้ได้ไม่ถึงกับแสบลิ้น ข้อไหนเป็นบรรยายโวหาร คุณบอกแล้วบรรยายโวหารเวลาเขาถามมันมักจะมาคู่กับอะไร พรรณนา บรรยายมักจะมาคู่กับพรรณนาใช่ไหมฮะแปลว่าเราอาจจะต้องหาข้อที่เป็นพรรณนาแล้วตัดทิ้งไปก็ได้ หรือเรามั่นใจแล้วแหละว่าข้อนี้เป็นบรรยายแล้วก็ลองเลือกไว้นะฮะแล้วเราก็ไปแล้วเราก็ไปไปตรวจสอบข้ออื่นนะฮะว่ามันไม่ใช่บรรยายแน่นะคำตอบของข้อนี้อยู่ที่ข้ออะไรครับ ข้อหนึ่ง พนักงานนำหม้อข้าวและชามอาหารและอาหารชามแรกวางลงกลางโต๊ะ ก็รู้เหตุการณ์ ถูกไหมฮะอ่ะสอง สาม สี่ ห้ามันผิดยังไงต้มโคล้งอวดสีส้มอมน้ำตาลของพริกแห้งตัดกับสีเขียวสดของใบมะกรูดที่ลอยเต็มชามโอ้โหอันนี้เน้นภาพ เห็นไหมฮะเน้นการให้เห็นภาพอย่างชัดเจนอันนี้จึงเป็นพรรณนาโวหาร ข้อที่สาม ปลากรอบเป็นชิ้นพอดีคำแทรกอยู่ทั่วไปในชามส่งกลิ่นเย้ายวนใจเห็นคำว่าเย้ายวนใจไหมฮะ อ่า ข้อที่สี่ น้ำแกงหอมกรุ่นขึ้นมาเตะจมูกจนทำให้น้ำลายสออ่าเตะจมูก เห็นไหมฮะกลิ่นเนี่ยเตะจมูกเลยเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกมา รสชาติเปรี้ยวเค็มกลมกล่อมกำลังดีประสานกับรสเผ็ดพอใช้ได้ไม่ถึงกับแสบลิ้นอ่านี่เราก็เจอคำว่ากลมกล่อม เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือส่วนที่ทำให้ข้อความเป็นพรรณนาโวหารมีข้อเดียวนะฮะที่ไม่ได้เป็นพรรณนาโวหารและเป็นบรรยายโวหารก็คือข้อหนึ่งที่ครูอธิบายไปอ่าข้อความต่อมา อุ้ยถามทุกปีเลยข้อความต่อไปนี้ใช้วิธีอธิบายแบบใดมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นการอธิบายเนี่ยพลาดไปได้เนาะ ออกข้อสอบทุกปีใครอยากทำโวหารการเขียนได้ดีนะฮะนักเรียนต้องดูวิธีการเขียนอธิบายนะฮะว่าเขาเขียนอย่างไร อ่ะครูอ่านให้ฟัง หม้อดินเผาทำได้ไม่ยาก ผู้ที่ทำเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนนิยมปั้นด้วยการขึ้นแป้นหมุนหรือแป้นถีบ ขณะหมุนแป้นใช้มือค่อยๆดึงก้อนดินตรงกลางขึ้นเป็นรูปทรงหม้อตามต้องการ ตกแต่งผิวหม้อให้เรียบทั้งด้านนอกและด้านใน จากนั้นจึงนำไปเรียงในเตาเผาต่อไป อืม คือว่ามันมี คำบางคำ เราเรียกว่า keyword เนาะบางคำที่มันบอกเราอยู่ว่ามันใช้วิธีอะไรนะฮะอันแรกข้อที่หนึ่งนิยามและใช้ตัวอย่าง มีการให้ความหมายไหมมีการยกตัวอย่างไหมข้อที่สองชี้แจงตามลำดับขั้นตอน มีกระบวนการทำหรือเปล่ามีหนึ่งและไปสอง สองและไปสามมีไหม ข้อที่สามกล่าวซ้ำด้วยถ้อยคำที่แปลกออกไปมีไหมคะ ความหมายเดียวกันแต่พูดหรือเขียนให้แตกต่างออกไป ข้อที่สี่ชี้สาเหตุและผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กันมีเหตุไหมแล้วก็เหตุนั้นส่งไปที่ผลหรือเปล่า ข้อที่ห้าเปรียบเทียบความเหมือนและก็ความต่าง มีไหมคะมีการเปรียบเทียบไหมสิ่งที่เราอ่านไปเมื่อกี้ข้อนี้ง่ายข้อนี้ง่ายคำตอบของข้อนี้อยู่ที่ข้อ สอง ชี้แจงตามลำดับขั้นตอนเขากำลังอธิบายขั้นตอนการทำหม้อดินเผา มันเริ่มจากอะไรฮะ ขึ้นแป้นหมุนหรือแป้นถีบ จากนั้นก็ทำอะไรฮะ ขณะหมุนก็ใช้มือค่อยๆดึงดึงก้อนดินตรงกลางขึ้นเป็นรูปทรงหม้อตามต้องการ นะฮะจากนั้น ตกแต่งผิวหม้อให้เรียบทางด้านในและด้านนอกสุดท้ายนำไปเรียงในเตาเผาต่อไป นักเรียนจะเห็นคำว่ามีคำว่าจากนั้น เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นคำว่าจากนั้นนั่นแหละเป็นตัว keyword สำคัญที่บอกเราว่าอ๋อเขาใช้วิธีการอธิบายตามลำดับขั้นตอนนี้นะเห็นไหมฮะก็ไม่ยากเนาะนะฮะอ่ะมาข้อต่อมา ข้อความต่อไปนี้ส่วนใดเป็นบรรยายโวหารข้อสามสิบหกนะฮะ หนึ่ง ปัง ผู้คนในห้องโถงวิ่งสับสนอลหม่านจนโกลาหลไปหมด สอง เสียงหวีดร้องดังสนั่นเหมือนตั้งใจประสานเสียงกัน สาม บางคนพยายามวิ่งโครมโครม หาทางออกจากพื้นที่เพื่อเอาตัวรอด สี่ จนชนข้าวของที่วางเรียงรายบนชั้นกระจกหล่นแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเกลื่อนพื้น และห้าเจ้าหน้าที่ออกมาประกาศด้วยเครื่องขยายเสียงขอให้นั่งลงและอยู่ในความสงบทุกคนทำตาม คำตอบอยู่ไหนเอ่ย ข้อความต่อไปนี้ส่วนใดเป็นบรรยายโวหาร บรรยายมักมากับพรรณนาเนาะที่เขาชอบให้แยกที่ครูบอกอ่ะคำตอบของข้อนี้อยู่ที่ข้อห้า เจ้าหน้าที่ออกมาประกาศด้วยเครื่องขยายเสียงขอให้นั่งลง และอยู่ในความสงบ ทุกคนทำตาม เป็นการเล่าเหตุการณ์ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรแต่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเป็นพรรณนาโวหาร หนึ่ง สอง สาม สี่เป็นพรรณนาโวหารดูยังไง ปังนี่ก็พรรณนาแล้วเนาะได้ยินเสียงใช่ไหมฮะผู้คนในห้องโถงวิ่งสับสนอลหม่านจนโกลาหลไปหมดโอ้โหคำเหล่านี้แสดงถึงความวุ่นวายเห็นไหมฮะสับสนอลหม่านโกลาหลมันให้ภาพชัดมากว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นหลังจากได้ยินเสียงปัง นะฮะ ข้อที่สอง เสียงหวีดร้องดังสนั่นเหมือนตั้งใจประสานเสียงกันอ่ะ ก็เจอคำว่า เสียงหวีดร้องมันเป็นยังไงมันดังมากราวกับทุกคนตั้งใจที่จะประสานเสียงนี้ ข้อที่สามบางคนพยายามวิ่งโครมโครมหาทางออกจากพื้นที่เพื่อเอาตัวรอดก็เจอคำว่า วิ่งโครมโครม นะฮะวิ่งโครมโครมคือวิ่งเสียงดังแล้วก็วิ่งอย่างรวดเร็วนะฮะแบบหนียังไม่คิดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ข้อที่สี่เจอตรงไหนฮะจนข้าวของที่วางเรียงรายบนชั้นกระจกหล่นแตกกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเกลื่อนพื้นอ่ะก็เจอตรงคำว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อย เจอตรงคำว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นและโครงสร้างการออกข้อสอบ หนีไม่พ้นเรื่องของการให้แยกบรรยายกับอธิบายไอ้บรรยายกับพรรณนาออกจากกันอย่าลืมเวลาเราจะแยกพรรณนาออกจากบรรยายเราดูคำขยายที่มันเติมเข้ามา เราดูคำขยายที่มันเติมเข้ามา หรือถ้าข้อสอบไม่ถามบรรยายกับพรรณนาข้อสอบก็ถามกลวิธีการ อธิบาย เขาอธิบายแบบไหนก็มีหลายแบบใช่ไหมฮะนิยามใช่ไหมฮะ ตามลำดับขั้นตอนยกตัวอย่าง ก็เป็นสิ่งที่นักเรียนจะจะเข้าไปดูตามรายละเอียดตามโจทย์ที่ข้อสอบกำหนดไว้นะฮะอ่ะลองดูอีกข้อหนึ่งไหมข้อต่อมาเห็นไหมข้อความต่อไปนี้ใช้วิธีการอธิบายตามแบบใดนะคะถ่อมตัวหมายความว่า พูดว่าตนมีความรู้ความสามารถหรือตำแหน่งการงานต่ำกว่าความเป็นจริง ในสังคมไทยนิยมคนที่ถ่อมตัวมากกว่าคนที่โอ้อวด เช่นแม้วิชัยจะได้รับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมประจำปีแต่เขาก็มักถ่อมตัวว่าเป็นความบังเอิญเจอคำว่าอะไรอีกแล้ว เจอคำว่าเช่น แล้วเจอคำว่าอะไรอีกหมายความว่าโอ้โหสอง keyword นี้ชัดเจนหมายความว่านี่คือการนิยามหรือการให้ความหมายส่วนเช่นเนี่ยคือการยกตัวอย่างคำตอบจึงอยู่ที่ข้อสองนิยามและใช้ตัวอย่างเห็นไหมฮะ เราก็สามารถสังเกตเห็นคำ keyword ได้อย่างชัดเจนนะฮะ อ่ะข้อความต่อไปนี้ส่วนใดเป็นบรรยายโวหาร ถามอีกแล้วถ้าบรรยายมาต้องแยกให้ออกจากพรรณนาอ่ะไปส่วนที่หนึ่งโชติเดินตรงเข้าไปในโบสถ์ เพราะได้ยินว่าที่นี่มีจิตรกรรมฝาผนังโบราณ ข้อที่สองภาพเหนือประตูทางเข้าเป็นรูปแม่พระธรณีบีบมวยผมที่งดงามเหนือบรรยาย ข้อที่สามถัดมาเป็นพญามารถูกคลื่นมหึมาซัดกระโชก ข้อที่สี่เหล่าบริวารมารต่างว่ายน้ำเอาตัวรอดอย่างทุลักทุเล และข้อที่ห้ามารแต่ละตนดิ้นรนหนีตายด้วยอาการหวาดผวา อ่ะเพราะฉะนั้นข้อสามสิบหกที่ครูยกขึ้นมาดูนี้นะคะข้อไหนเป็นบรรยายโวหารมุ่งเล่าเรื่อง มุ่งเล่าเรื่องไม่มุ่งเห็นภาพไม่มุ่ง อารมณ์ความรู้สึก ข้อนี้ตอบตอบข้อหนึ่งค่ะ โชติเดินตรงเข้าไปในโบสถ์เพราะได้ยินว่าที่นี่มีจิตรกรรมฝาผนังโบราณ ข้อที่สองตรงไหนทำให้ไม่เป็นพรรณนาโวหารฮะ ภาพเหนือประตูทางเข้าเป็นรูปแม่พระธรณีบีบมวยผมที่งดงามเหลือบรรยายนี่ไงตอนท้ายนี่ไง งดงามเหลือบรรยายนี่ ข้อที่สามถัดมาเป็นพญามารถูกคลื่นมหึมาซัดกระโชกก็ตรงท้ายเหมือนกันคำที่มาขยายเห็นไหมฮะคลื่นคลื่นที่มันมหึมามันซัดกระโชกเลย ข้อที่สี่นะคะ คำขยายอยู่ไหนฮะ ทุลักทุเล เหล่าบริวารมารต่างว่ายน้ำเอาตัวรอดอย่างทุลักทุเล และก็ข้อที่ห้าข้อสุดท้าย มารแต่ละตนดิ้นรนหนีตายด้วยอาการหวาดผวา ก็เจอคำว่าหวาดผวา เห็นไหมไม่ได้ยากค่อยๆวิเคราะห์ไปนะคะครูหวังว่าการทบทวนนะคะด้วยการทำข้อสอบในวันนี้จะทำให้นักเรียนเห็นแนวทางการออกข้อสอบเรื่องโวหารการเขียนมากยิ่งขึ้นและให้นักเรียนกลับไปทบทวนให้แม่นยำมากขึ้นเพื่อที่จะได้ลงสนามสอบจริงได้อย่างมั่นใจสำหรับคราวนี้ก็ขอจบไปเท่านี้สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ